โนโว นอร์ดิสค์ ประกาศส่งมอบรองเท้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันเป็นความร่วมมือกับนันยางให้กับชมรมผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟีเลียแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการ EquiStep โดยการเปิดตัวครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคฮีโมฟีเลีย พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญในประเด็นการเข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียม
Thank you for the question. And first of all, on behalf of Novo Nordisk, we are really proud of this project, together with Nanyang and also together with the medical community, the University Hospital of Chulalongkorn, and the Thai Hemophilia Patient Club. This is a great project to drive awareness. Awareness around hemophilia and the disease that these people have to live with on a day-to-day basis.
ก่อนหน้านี้นะครับเราก็มีความรู้เกี่ยวกับโรคฮีโมฟีเลียโรคเลือดออกออกง่ายเป็นศูนย์เลยครับเราไม่ทราบอะไรเลย หลังจากที่เราได้ทำงานร่วมกันกับ โนโว นอร์ดิสค์ นะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้พบว่าเออโรคนี้เนี่ยมันมีปัญหา จำนวนมากนะครับคนที่ได้รับการรักษาอาจจะยังไม่ทั่วถึงนะครับรวมถึงคนที่ได้รับการรักษาอาจจะต้องเดินทางไกลอยู่ในพื้นที่ห่างไกลรวมถึงอาจจะมีฐานะยากจนนะครับการเดินทางรวมถึงรองเท้าที่ใส่บางครั้งอาจจะยังไม่มีรองเท้าที่เหมาะตรงให้จุดตรงนี้ครับมันเป็นจุดสำคัญของผู้ป่วยโรคฮีโมฟีเลียและรองเท้าสามารถมีบทบาทเข้ามาเราก็เลยคิดว่าตรงนี้ครับที่เราจะสามารถทำให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ EquiStep เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่อยู่กับโรคฮีโมฟีเลียนะครับจะสามารถเป็น จุดจุดหนึ่งที่เรามองได้เห็นว่าสามารถ เป็นสัญลักษณ์ของความหวังโอกาสนะครับรวมถึงความเท่าเทียมในการรักษา